สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านครับ วันนี้1 สิงหาคม 2565 ครับณหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทอง วันนี้น้องฝนกระหน่ำซ้ำเติมอีกแล้วครับนะฮะ น้ำก็ไปจ่ออยู่ที่ห้องรับแขกครับบางส่วนเข้าไปอีกแล้วนะฮะก็ จะต้องทำการ เช็ดถูและรีดน้ำออกมานะฮะ โดยใช้ไอ้ตัว ถูพื้นฟองน้ำเนาะฮะไปซับแล้วก็รีดน้ำดูด ฮะก็นี่มาชมบรรยากาศนอกบ้านก่อนนะครับ นอกบ้านก็ท่วมเยอะครับนะฮะ นี่คือบริเวณที่ ครับบริเวณที่แอดวีบเคยอาบ น้ำให้น้องหมานะฮะ ก็ท่วมกันตั้งแต่บริเวณนี้เข้าไปในถึงห้องครัวเลยนะฮะและยันห้องรับแขกเลยครับ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับยังไม่หยุดนะฮะ กังวลเหมือนกันว่าคืนนี้จะเข้าห้องรับแขกเต็มที่ก็แย่เลยเหมือนกันนะฮะ ต้องซับน้ำกันอีก ค่ำคืนนี้จะได้หลับได้นอนกันหรือเปล่าไม่ทราบครับนะฮะ ก็ยังมีฮะตกกันนะฮะ รินรินฮะฝนก็ตกอยู่ ตอนนี้ครับจ่อแล้วเนาะฮะน้ำก็จ่อตรง จะถึงประตูของรถเก๋งแล้วครับนะฮะ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมก็เอาไปจอดไว้นอกบ้านน้ำเข้าฮะยังไม่ได้ทันเอาเบาะออกเลยฮะ จะมารอบใหม่รอบสองอีกนะฮะ ครับท่วมเลยครับนะฮะ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่กล้าที่จะขับออกไปข้างนอกครับเนื่องจากถนนข้างนอกมันต่ำกว่าพื้นบ้านนะฮะ เมื่อสักพักเตรียมตัวว่าจะ ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปหน่อยปรากฏว่า สู้ไม่ไหวครับทำท่าจะดับถึงว่าน้ำเต็มพื้นที่เลยนะครับ ท่วมเหนือฟุตบาทเลยครับ ต้นไม้ก็ระเนระนาดหมดนะฮะโดนกระแสน้ำ จากรถที่วิ่งผ่านนะฮะก็จะเป็นคลื่น พาให้ล้มระเนระนาดหมดนะฮะ มองไปก็จะลื่นเลยครับนะฮะ <laughs> เข้าครับเข้าฮะเพื่อนๆถามเข้าไหม <laughs> จนเข้าห้องรับแขกแล้วครับ <laughs> เจอเพื่อนบ้านถามน้ำเข้าไหมฮะเข้าแล้วฮะจ่อห้องรับแขกไปแล้วครับ ครับมองกันไปยาวๆสุดซอยครับมีแต่น้ำครับนะ มองยาวๆไปลื่นเลยนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ระเนระนาดหมด ขยะก็ลอยกันให้ฟ้องเลยนะฮะ บ้านตรงข้ามเข้าเหมือนกันนะครับ เพื่อนบ้านก็เดินน้ำเข้าเหมือนกันครับ เข้า ถึงบ้านไหมพี่เข้ามาในบ้านไหมฮะ โอ้ <laughs> เจอวิบากกรรมเหมือนกันเข้าห้องรับแขกเหมือนกันครับนะ เดี๋ยวคืนนี้หวั่นเหมือนกันว่าถ้าตกอีกสัก ไม่หยุดอย่างนี้นะ น่าจะลื่นเลยของผม มันจ่อเข้าไปห้องรับแขกครับพี่ ที่นิดนอนอยู่ฮะ <laughs> ดับใช่ไหม ผมไม่กล้าเอามอเตอร์ไซค์ออกเลยครับเนี่ย ถึงท่อเสียเมื่อกี้จะทำท่าจะออกมาป๊อดป๊อดป๊อดแหละ <laughs> กลัวเครื่องน็อก เดี๋ยวทำคลิปหน่อยพี่ หลังนี้ รอดครับเพราะว่า เขายก พื้นสูงเนาะทำบ้านใหม่ฮะ ทำบ้านใหม่ก็เลยรอดตัวไปฮะ แต่ถ้าเป็นแบบลักษณะของแบบเก่าก็อย่างนี้ฮะประมาณนี้เลยน้ำจะเข้า พื้นเก่ามันเตี้ยฮะซอยนี้ฮะ ซอยที่แอดวีฟอยู่เนี่ยจะพื้นต่ำ แอดวีฟก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปฮะ ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง นิดวีแฟมิลี่ ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
วุ้นในตาเสื่อม ตาแห้ง เคืองตาแพ้แสงทานได้ไหม ทุกคนค่ะถ้ามีอาการแบบนี้นะ ไม่อยากให้ปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีอาการตาแห้งนะ ต้อลมนะ ต้อเนื้อนะ สังเกตง่ายๆนะคะ ว่าเอ๊ะเราเริ่มมีอาการพวกนี้แล้วหรือยังนะคะ แสบตาบางทีน้ำตาไหลนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยตาแดง ตาแห้งก็มีนะทุกคน แต่ตาแห้ง เอ๊ะแล้วทำไมมันคันตายิบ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 นะทุกคน ให้สังเกตตัวเองนะ พวกนี้ค่ะมันเป็นอาการเริ่มต้นแล้วนะของอาการของพวกโรคต้อเนื้อหรือว่าต้อลมนะคะ ให้สังเกตอาการถ้าเกิดว่ามันมีอาการพวกนี้แล้วนะ อย่าปล่อยละทิ้งนะทุกคน แนะนำนะให้ทานตัว Saffron E เนี่ยค่ะ แค่วันละ 1 เม็ดทุกวันก่อนอาหารเช้านะ เพื่อบำรุงแล้วก็ป้องกันที่จะเป็นลุกล้ำนะ อาการนะจะไปเป็นต้อเนื้อหรือว่าต้อลมได้นะทุกคน อันนี้อุทานเป็นประจำเลย อุทานเป็นประจำทานเองด้วย ตัวนี้อูทานเองนะคะ ทานแค่วันละ 1 เม็ดก่อนออกจากบ้านนะทุกคน คือก่อนออกจากบ้านเนี่ยหรือว่าก่อนจะทานอาหารเช้าเนี่ยสามารถทานได้เลยนะ 1 เม็ดนะคะ
อายุขนาดนี้บอกได้เลยค่ะว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยก็จะเข้ามาหมดเลยนะคะ บอกได้เลยว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่กล้าทำค่ะ คือเรื่องดวงตา กลัวทำแล้วพลาด ตามองไม่เห็นขึ้นมาเนี่ย เรียกว่าบอดแล้วจะมองไม่เห็นเลย มองขึ้นไปอย่างเงี้ย จะเห็นเป็นดวงคล้ายๆเหมือนดวงไฟอะวับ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  เราเหมือนกับว่าเอ๊ะตาเราเนี่ยสงสัยจะไปแล้วมั้ง อำภาภูสิทธิ์นะคะ แม่แอลเองจะบอกว่าตอนนี้แม่แอลเนี่ยแหมวัยรุ่นมากเลยเลข6แล้วนะคะทำงานอยู่ในวงการนี้มาก็ตั้งแต่อายุ 18 อายุขนาดนี้บอกได้เลยค่ะว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยก็จะเข้ามาหมดเลยนะคะ ในชีวิตของตัวแม่เองเนี่ยบอกได้เลยว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่กล้าทำค่ะ คือเรื่องดวงตา ที่สำคัญเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะที่ไม่กล้าทำกลัวทำแล้วพลาดตามองไม่เห็นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญที่มีแค่2ดวง เพราะฉะนั้นเนี่ยกลัวเรียกว่าบอดแล้วจะมองไม่เห็นเลย คนทั่วไปอายุขนาดนี้ปัญหาเรื่องดวงตายังไม่มาก แต่แม่มีมากมายนัก อย่างเช่นหนึ่งมองไปไกลๆอย่างเงี้ย ดอกบัวเห็นค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไร แต่รู้แต่ว่าเป็นสีชมพู เห็นน้ำเขียวๆอะไรเงี้ยมองไกลๆอย่างเงี้ย เห็นหมดเลยว่าอะไรมันเป็นอะไรแต่มันแยกแยะไม่ได้นะคะ ก็คือรวมๆกันไปปัญหาที่ตา มองขึ้นไปอย่างเงี้ย จะเห็นเป็นดวงคล้ายๆเหมือนดวงไฟอะวับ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  เราเหมือนกับว่าเอ๊ะตาเราเนี่ยสงสัยจะไปแล้วมั้งหรืออะไร ที่สำคัญที่สุดคือมองอะไรไม่เคลียร์เลย มองอะไรไม่ชัดเลยพูดตรงๆ กินยาทั่วไปเดือน2เดือน3เดือนไม่เห็นผลก็ต้องเอาออกแล้วค่ะ ปล่อยดีกว่า มีอยู่วันหนึ่งก็ไปเจอน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าพี่แอลตาเป็นแบบเนี้ยพี่แอลลองกินตัวนี้ดูสิ อ๋อเหรอแน่ใจนะเพราะว่าคนแนะนำแบบนี้ 2-3 คนแล้ว3 เดือน 4 เดือนมันก็ยังไม่เห็นผลเราก็ไปเปิด Google ดูเลยค่ะนี่คือ Saffron E อาหารเสริมเกี่ยวกับดวงตานะคะเขาจะมีสารสกัด saffron เนี่ยเป็นสารสกัดที่สำคัญมาจากสเปนเร็วกว่าลูทีนทั่วไปเนี่ย 5-8 เท่ามีนวัตกรรมที่ทำให้เห็นผลเร็วกว่าอาหารเสริมทั่วไปเนี่ย 25 เท่าค่ะหลังจากที่แม่ทาน Saffron E เนี่ยได้ 3 วันเรามีความรู้สึกว่าเราเห็นอะไรเนี่ยเคลียร์ชัดขึ้นแล้วเราก็ลองสังเกตดูว่าจาก 3 วันแล้วกี่วันเราจะเป็นยังไงเพราะทั่วๆไปที่เราทานเนี่ยมันไม่ได้ผลเลยเราต้องทิ้งแต่ตัวนี้พอ 3 วันเสร็จเราก็สังเกตดู 5 วันหรือ 1 อาทิตย์เราจะมีความรู้สึกว่ามันเคลียร์มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ทำให้แม่มีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันต้องกินต่อเนื่องแล้วล่ะ 1 อาทิตย์จะเป็นอย่างนี้เลยแต่ตอนนี้ทานมาได้ 3 เดือนแล้วนะคะหลังจากที่แม่ทาน Saffron E มาตอนนี้ 3 เดือนแล้วมีความรู้สึกว่า happy มากๆค่ะเพราะว่าเห็นหน้าตัวเองสวยมาก <laughs> อันนี้เนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะคะพูดจริงแล้วก็เห็นคนที่ร่วมงานอยู่หรือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นใครก็ตามเราเห็นในระยะไกลแต่ตอนนี้เราบอกได้เลยว่าเขาคือใครและเห็นหน้าก็ชัดเคลียร์มากขึ้นไม่ต้องมานั่งเดาแล้วนี่ใครนั่นใครเรามีความรู้สึกว่ามันดีค่ะถ้าเห็นว่าแม่แอลพูดแล้วมีประโยชน์หรือมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาอย่างที่แม่แอลเป็นไม่ว่าจะเป็นเส้นขนแมวเห็นไฟแวบๆๆๆตาหยีกระพริบมากๆตามัวไม่เคลียร์ไม่ชัด มาลองทานดูค่ะและจะบอกว่าแม่แอลเนี่ยพูดจริงทำอะไรเนี่ยไม่ให้ใครด่าแน่ๆค่ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะแม่แอลบอกเลยค่ะว่าเปิดใจหน่อยนะคะให้ลองทาน Saffron E ดูนะคะและจะบอกได้เลยค่ะว่าเขาดียังไงดีขนาดไหนแม่แอลไม่ได้โกหกนะคะตามตัวง่ายเพราะฉะนั้นทานดูค่ะเปิดใจสักนิดแล้วจะบอกดวงตาคุณกลับมาเด็กเหมือนเดิม